ตาแต๋ตายแล้วฟื้น เป็นอย่างไรอ่ะมีภาพตาแต๋ขึ้นหน่อยพี่เจมส์
อืม นี่ครับตาแต๋ครับ ตาแต๋ก็อายุมากแล้วเนาะเจ็ดสิบกว่าใช่ไหมครับ
เจ็ดสิบกว่าครับตาแต๋นี่ทำไมต้องชื่อคำว่าตาแต๋เพราะว่าตาแต๋นี่นะครับ ขณะที่หมดลมหายใจไปขณะที่อยู่ที่สวนหรือที่ไร่เนี่ยนะครับ แล้วก็หมดลมหายใจไปแล้วก็ฝัน
อืม
เห็นเหมือนยมทูต
มารับตัว
มารับตัวไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งยมทูตถามว่าชื่ออะไรตาแต๋บอกชื่อแต๋ถามคุณยายท่านชื่ออะไรชื่อแต๋อ้าว
อืม
ในบัญชีบอกว่าเป็นผู้หญิง ชื่อแต๋เอางั้นกลับไปก่อนสรุปเล่าคร่าวๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
อ่าเหมือนเหมือนผิดตัว
ตาแต๋ก็เลยฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็เล่าเรื่องราวเป็นแบบนี้เรนครับในมุมมองของเรนเป็นไปได้มากแค่ไหนครับ
อย่างตัวเล้งก็ยังเป็นคนที่ตายแล้วฟื้นเลยพี่บ๊วยดังนั้น เป็นไปได้มากอยู่แล้วและอย่างหนึ่งคือ บริวารท่านพ่อพญายมเนี่ยมีน้อยมากกว่าจำนวนมนุษย์ที่มีอยู่ ดังนั้นจะมีการผิดพลาดบ้างก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ อ
หรอผิดืพลาดได้อย่างนั้นเลยเหรอ
ม
ก็มันต้องมีผิดพลาดบ้างแหละพี่บ๊วยเพราะว่าวิญอย่างแบบคนเก็บวิญญาณเนี่ยอ่ะหนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อพันอย่างเงี้ยพี่หนึ่งต่อหมื่นอย่างเงี้ยพี่ว่าพอเหรอปีปีหนึ่งก่อนจะมีคนไปบรรจุเป็นแบบคนเก็บวิญญาณไม่ใช่แบบไม่ใช่กันไม่ใช่ว่าใครจะเป็นกันได้ง่ายนะพี่
ครับ
ครับ
เพราะทุกคนมีแต่คนหวังอยากขึ้นไปเป็นเทวดาไปเป็นนางฟ้าบรรลุนิพพานไปเป็นพญานาคก็ไม่มีใครอยากมาเป็นคนเก็บวิญญาณหรอกพี่
โอเคก็แสดงว่าอันนี้ตอบนะครับมีครอบครัวช่องส่องผีของเราถามมาสองครั้งแล้วหาว่าผมลืมผมลืมจริงๆแล้วผมก็ตอบเลยแสดงว่าที่ยมทูตไม่ได้เก็บดวงวิญญาณเพราะว่ามีจำนวนน้อยกว่า
ครับ
คือง่ายๆว่า demand demand เยอะกว่า supply demand คือคนตายเนี่ยคนเสียชีวิต เยอะกว่าคนที่เก็บ ดวงวิญญาณใช่ไหมครับ
ค่ะ
กว่ายมทูตใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะพี่บ๊วย ใช่ค่ะ
ไม่แปลกที่ทำให้ ผลการที่ยมทูตมีจำนวนน้อยกว่าดวงวิญญาณที่ตายไปทำให้ดวงวิญญาณเหล่านี้ยังค้างอยู่ในโลกคู่ขนานเหล่านี้ที่เราไปเจอบ่อยๆใช่หรือไม่ครับ
ถูกต้องค่ะ